ท่านทั้งหลายซึ่ง มาร่วมบำเพ็ญบารมีให้กับชีวิตทุกผู้ทุกคน ต่อเนื่องจากการฟังคุณตั้มพิชิตผู้พิชิต ขออนุญาตเรียกเขาเมื่อสักครู่นี้ทันทีที่ลงจากเวที ก็บอกเขาว่า เขาคือผู้พิชิต คนชื่อพิชิต จริงๆพิชิตแปลว่าผู้ชัยชนะ ผู้ประสบกับชัยชนะ มนุษย์เราเนี่ย ต่อสู้เนี่ย มันยังไม่สู้ การสู้ต่อ ต่อสู้เนี่ยเป็นเรื่องของคนกล้า แต่การสู้ต่อเนี่ยเป็นเรื่องของคนจริงนะ อาตมาอยากจะฝากบอกกับท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เราพึงอยู่กับความจริง เมื่อสักครู่นี้ คุณพิชิต ตั้มได้พูดสัจจะข้อหนึ่งว่า จำนวนหรือปริมาณของคนเนี่ย จะมากจะน้อยเนี่ย ไม่เป็นประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าความจริงที่เราเสนอต่อสังคมเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง จะสังเกตว่า พี่น้องเราที่ได้มีโอกาสไปสภาทนายความ อาตมาเห็นภาพเผยแพร่ ผ่านอินเทอร์เน็ต ได้มีโอกาสไปยื่นหนังสือให้กับสภาทนายความเพื่อ นำความจริงมาเปิดเผยว่าคนคนหนึ่ง ถูกถอดถอนออกจากการเป็นทนายความ แต่คนคนนี้ได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี โอ้ฟังแล้วหนักอกหนักใจประเทศชาติมากเลยทีเดียว คนคนหนึ่งถูกลบชื่อ ออกจากสภาทนายความ คนคนเดียวกันนี่แหละ ถูกแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี เหมือนหนึ่งว่า เหมือนหนึ่งว่าต้องการที่จะแก้ลำต้องการจะแก้เผ็ดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราจะต้อง ดูกันต่อไป แม้ที่สุด เมื่อวานนี้อาตมาได้มาพูดบนเวทีแห่งนี้ ได้มาแสดงธรรม ว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่ง นำคนที่มีข้อติดค้างในเรื่องการถูกจำคุก มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีเจตนา ล่วงล้ำก้ำเกินเนี่ย ฝ่ายตุลาการอยู่หรือไม่อย่างไรบ้างแต่ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้ว แล้ววันนี้ผลของการต่อสู้และสู้ต่อของพี่น้อง ก็ได้เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่า สัจจังเวอมตาวาจา สัจจะหรือความจริง เป็นสิ่งไม่ตาย สัจจะและความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเพราะนั้นการที่ คุณพิชิตชื่นบานลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการยอมจำนนต่อความจริง แล้วก็ในจดหมายที่ลาออกพวกเราลองอ่านดูก็จะรู้ว่า พยายามยืนยันความบริสุทธิ์ความซื่อสัตย์และความจริงของตนเอง ในจดหมายนั้นอย่างมากมายเลยทีเดียวแต่ในที่สุดก็เพื่อให้รัฐบาลเดินหน้าต่อไป อย่างราบรื่นเรียบร้อยตนเองก็เลยขอลาออกเหมือนกับเป็นผู้มีสปิริต กระทั่งเมื่อสักครู่นี้ได้ฟัง คำบอกเล่าจากคุณตั้มบนเวที มีนายกรัฐมนตรีได้กล่าวชื่นชมสปิริตหรือความเป็นผู้เสียสละของคุณ พิชิต ชื่นบาน จริงๆมนุษย์เราเนี่ยถ้า ถูกจับได้ว่าผิด แล้วก็ยอมจำนนต่อความผิดนั้นเนี่ย อันนี้ก็ไม่เรียกว่าเป็นความเสียสละแต่ประการใด ไม่ได้เป็นการยอมรับแต่เป็นการยอมจำนน ขอพี่น้องจงแยกระหว่างยอมรับผิดกับยอมจำนนเนาะ ยอมจำนนก็คือจริงๆตัวเองก็ปากแข็ง นะไม่ยอมรับอ่ะแต่ด้วย ความจริงที่พวกเรายาวให้เป็นเย็นเรื่อยไปอ่ะไขความจริงออกมาให้มากๆมันหมด ก็เป็นที่ประจักษ์แก่โลกและชีวิต คือถ้าเราพยายามอยู่กับความเป็นจริงอะนะ อย่างเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่พิชิตชัยมงคลจะจะพูด ก็มีลูกสาวกาฬสินธุ์ได้ขึ้นมาพูด อาตมาฟังดูก็รู้ว่า ลูกสาวกาฬสินธุ์คนนี้ แน่นอนท่านเคยเข้าป่าเคยมีชีวิตสมบุกสมบันกับการต่อสู้ทางการเมืองอะตามความเชื่อของท่านในสมัยหนึ่ง แต่ก็พบว่าลูกสาวกาฬสินธุ์คนนี้เนี่ยเป็นคนเก็บรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอะเรื่องบางเรื่องไม่มีปรากฏผ่านสื่อมวลชนกระแสหลักแต่ท่านก็สามารถนำมาเล่าขานให้เป็นที่รับรู้ของพวกเราโดยทั่วไป กระทั่งเมื่อสักครู่นี้ท่านแพรมสวสี่คนเนี่ย ที่ เป็นคนแนวหน้าในกลุ่มสว แต่ปรากฏว่าได้ออกมา แสดงความไม่จริงนะคือขอไม่ร่วมกับสี่สิบสวที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการถอนชื่อหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ ลูกสาวกาฬสินธุ์ไม่เปิดเผยบนเวทีแต่เปิดเผยกับอาตมาหลังเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ว่าสวสี่คนนั้นมีใครบ้าง ก็เป็นข้อที่น่าคิดนะ คนที่มีชื่อเสียงคนที่ดูเหมือนดีนะในสถานการณ์หนึ่งแต่พออีกสถานการณ์ที่ต้องการความกล้าคนดีที่ต้องการให้แสดงความกล้าเนี่ยบางทีคนดีดังกล่าวนั้นก็เป็นคนดีที่ขาดความกล้า เราก็เลยต้องพยายามเตือนตัวเองนะ ที่ว่าเราพยายามเป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนดีเนี่ย เรามีความกล้าประกอบความดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง คนบางคนเก่ง แต่ไม่กล้าอันนี้เยอะมาก คนบางคนดีแต่ไม่กล้าอันนี้เยอะมาก เอ่อท่านทั้งหลายทราบไหมเก่งแต่ไม่กล้าเนี่ยความเก่งไม่มีประโยชน์แต่ประการใดความเก่งเป็นผลประโยชน์ส่วนตนเท่านั้นเองเอาไว้ทำมาหากินเนี่ย แต่ความกล้าที่บวกกับความเก่งเนี่ยเขามีไว้สำหรับช่วยโลกช่วยสังคม ช่วยประเทศชาติให้ดีงามมากขึ้น ไม่ใช่แค่เอาไว้ทำมาหากินเอาไว้ เป็นโปรไฟล์หรือเอาเป็น เป็นการบ่งบอกให้คนอื่นได้รับรู้ว่าฉันเป็นคนดีนะ แต่เวลาสังคมต้องการให้แสดงความกล้าคือใช้ความดียังมีความกล้าเนี่ยปรากฏว่าคนจำนวนมากกลับไม่แสดงออก อาตมาถึงได้บอกว่าบรรดาพี่น้องที่มาร่วม แสดงความดียังมีความกล้าเนี่ยเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่โลกและสังคมกำลังต้องการโดยแท้ โลกและสังคมกำลังต้องการโดยแท้เพราะ ธรรมะโดยความเป็นจริงเนี่ยต้องอาศัยความกล้า มิใช่แค่อาศัยความดี สิทธัตถราชกุมารเนี่ย พระองค์ทรงมีความดีมาตั้งแต่กำเนิดแหละ เพียงแต่ว่า สิทธัตถราชกุมารเนี่ยเลือกที่จะ ใช้ความกล้า ในการยืนหยัดความดี อาตมาขออนุญาตเล่าเรื่องซึ่งอาจจะเคยเล่ามาแล้วในบางที่หรืออาจจะที่นี่ ขออนุญาตเล่าซ้ำกันละกัน ครั้งหนึ่งเกิดวิวาทะระหว่าง เจ้าชายสองพระองค์ เจ้าชายพระองค์หนึ่ง ยิงศรแม่นมาก เจ้าชายอีกพระองค์หนึ่งก็ยิงศรแม่นไม่แพ้กัน รรู้สึกน่าจะแม่นกว่าด้วย เจ้าชายองค์แรกชื่อเจ้าชายเทวทัต เจ้าชายองค์ที่สองคือเจ้าชายสิทธัตถะ ครั้งหนึ่งเจ้าชายเทวทัตยิงศร เสียบปีกหงส์ และหงส์ก็ตกลงมาด้วยความบาดเจ็บทุกข์ทรมานณ บัดนั้นเจ้าชายเทวทัต เข้าไปอุ้มหงส์ และประคับประคองค่อยๆถอดศรที่เสียบปีกหงส์ออกจากร่างกายของหงส์และนำหงส์นั้นไปเยียวยาดูแลรักษาบาดแผล เกิดวิวาทะระหว่างเจ้าชายเทวทัตกับ เจ้าชายสิทธัตถะ อาตมานำไปเขียนเป็นบทกวีความว่า เจ้าชายเทวทัต ถนัดศร ยิงหงส์ปีกอ่อนร่อนถลา ศรแหลมคมเสียบปีกหงส์ตกลงมา เจ็บปวดปานชีวาจะขาดรอน เจ้าชายสิทธัตถะ ทอดพระเนตรแสนสังเวชหวั่นไหวหรือไทยถอน ค่อยอุ้มหงแนบอุราด้วยอาทร และถอดสอนเทวทัต ในบัดดล ทรงเยียวยาสมุนไพรลงใส่แผล เพื่อกันแก้เลือดไหลจนได้ผล ทรงโอบอุ้มหงน้อยพลอยจำนน พระทัยท้นพระกรุณาและปราณี ต่อไปเป็นคำของ ต่อไปเป็นคำของเทวทัต นะแต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่พูดต่อเนื่องเนี่ยมันลืม เอาใหม่ก็แล้วกัน ความว่า เจ้าชายเทวทัตถนัดสอน ยิงหงปีกอ่อนร่อนถลา สอนแหลมคมเสียบปีกหงตกลงมาเจ็บปวดปานชีวาจะขาดรอน เจ้าชายสิทธัตถะทอดพระเนตรแสนสังเวชหวั่นไหวหรือไทยถอนค่อยอุ้มหงแนบอุราด้วยอาทรและถอดสอนเทวทัตในบัดดล ทรงเยียวยาสมุนไพรลงใส่แผล ทรงเยียวยาสมุนไพรลงใส่แผลเพื่อกันแก้เลือดไหลจนได้ผล ทรงลูบไล้หงน้อยพลอยจำนนพระทัยท้นพระกรุณาและปราณี เจ้าชายเทวทัตแสนอัดอั้น ตะคอกตะคั้นร้องว่าเอามานี่หงเป็นสิทธิ์ของข้านะครานี้ข้ายิงมันทันทีด้วยฝีมือ ช้าก่อนเทวทัตอย่าจัดจ้านหงเป็นสิทธิ์ของท่านกระนั้นหรือคนทำลายนั้นมีสิทธิ์ชีวิตหรือโปรดอย่าถืออภิสิทธิ์ชีวิตนี้ ข้าช่วยหงให้ปลอดรอดชีวิต เราก็ควรมีสิทธิ์ชีวิตนี้เรามีสิทธิ์เมตตาและปราณีไม่มีสิทธิ์ราวีแก่ชีวิต สองเจ้าชายปฏิเสธซึ่งเหตุผล ถือว่าตนนั้นคือผู้ถือสิทธิ์ สองเจ้าเจ้าชายไม่ตกลงคงความคิด ให้สภามหาบัณฑิตพิจารณา ในที่สุดก็แจ้งชัดคำตัดสิน สิทธิ์ทั้งสิ้นในตัวหงสูงส่งค่า เราไม่ควรถือสิทธิ์ปลิดชีวา สัตว์ไม่เคยปรารถนาความทารุณ ผู้ช่วยหงให้ปลอดรอดชีวิต ย่อมมีสิทธิ์ให้ความสุขสงบและอบอุ่น หงเป็นสิทธิ์สิทธัตถะมีพระคุณ อย่าเฉียวฉุนอึดอัดเทวทัตเอ่ย อย่าเฉียวฉุนอึดอัดเทวทัตเอ่ย เจ้าชายสิทธัตถะชนะแล้ว หงก็แคล้วคลาดทุกข์สุขเสวย ชีวิตอย่าถือสิทธิ์ชีวิตเลยโปรดสังเวยชีวิตด้วยจิตดี โปรดสังเวยชีวิตด้วยจิตดี และโปรดสังเวยชีวิตด้วยจิตดี สรุป หงส์เป็นศิษย์ของเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยชีวิตของหงส์ แม้เจ้าชายเทวทัต จะบอกว่าฉันเป็นคนยิงหงส์ให้ตกลงมานะ ฉันควรจะเป็นเจ้าของชีวิตของหงส์ จริงๆก็คือว่าถ้าหงส์ตายเนี่ย แน่นอนหงส์นี้ควรจะเป็นของเทวทัต ถูกต้องไหมโยม ถ้าหงส์ตายเนี่ย ควรจะเป็นสิทธิ์ของเทวทัต แต่เมื่อหงส์ยังไม่ตาย หงส์ยังมีชีวิตอยู่ และสิทธัตถะก็เลือกที่จะไปโอบอุ้มประคับประคอง จนกระทั่งในที่สุด นำหงส์มาเยียวยารักษาแผล ช่วยให้หงส์รอดตาย หงส์รอดตายเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ของ ผู้ช่วยชีวิตได้แก่สิทธัตถะช่วยให้รอดตาย โยม เคยมีคนบอกว่าถ้าไปเห็นปลาเนี่ยกำลังติดเบ็ด ไปเห็นปลากำลังติดเบ็ด เราจะทำยังไงในเมื่อปลานั้นเน่ย เป็นสิทธิ์ของเจ้าของเบ็ด เป็นสิทธิ์ของเจ้าของเบ็ด อันนี้ถ้าพูดในทางกฎหมายเนี่ยเราไปยุ่มย่ามอะไรเนี่ยก็อาจจะเสีย เสียเปรียบในทางกฎหมายอะ แต่ถ้าเกิดว่า สัตว์นั้นตกลงมา สัตว์นั้นตกลงมาเนี่ย แล้ว ไม่ได้ติดเบ็ดไม่ได้ติดบ่วงไม่ได้ติดอะไรอะเราช่วยชีวิตสัตว์นั้น แล้วนำสัตว์นั้นปล่อยกลับคืนสู่อิสระเสรีภาพแบบนี้ก็ไม่ได้ถือว่าผิดทางกฎหมายแต่ประกาศแต่ประการใดอะ อาตมา ก็เลยอยากจะนำเรื่องนี้มาเล่าขาน บอกกล่าวกับพี่น้อง ที่กำลังติดตามฟัง วันนี้อาตมาจะบรรยายสั้นๆเนาะสักประมาณยี่สิบนาที เพราะว่าเดี๋ยวอาตมาจะต้องไปขึ้น ไปออกรายการ วิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด วิทยุมก.ตอนเวลาสิบตอนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ประมาณสัก ยี่สิบห้านาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าสิบเก้านาที เบ็ดเสร็จก็คือประมาณสถานีปิดนั่นแหละ ตอนสี่ทุ่ม ใช้เวลาในการสนทนากัน กับ อาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลเนี่ยเป็นเวลาประมาณสักสามสิบห้านาที เพราะนั้นก็จะไม่กินเวลาพวกเรานานนะนะ แต่อยากจะเล่าประเด็นที่คุยกันเมื่อวานนี้สักนิดหนึ่ง วันวิสาขบูชาที่จะถึงเนี่ย อาตมาอยากจะขอฝากพี่น้องฉลาดทำบุญหน่อยได้ไหม คืออย่าประเดประดังใส่บาตรในวันวิสาขบูชา อย่าประเดประดังใส่บาตรในวันวิสาขบูชา อย่า อย่าใส่บาตรเยอะๆในวันวิสาขบูชา อย่าใส่บาตรเยอะๆในวันพระไม่ว่าจะเป็นวันพระเล็กวันพระใหญ่พูดถึงวันพระเล็กวันพระใหญ่เนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่ถูกต้องนะเพราะวันพระไม่มีเล็กไม่มีใหญ่โยมเอ้ย วันพระไม่มีเล็กไม่มีใหญ่เพราะนั้นเราควรจะให้ความสำคัญกับวันพระและดีที่สุดก็คือวันทุกวันเป็นวันพระ โดยที่ไม่ต้องรอแปดค่ำสิบห้าค่ำ อาตมา ขอร้องว่าวันพระ โดยเฉพาะวันวิสาขบูชาเนี่ยอย่าใส่บาตรเยอะเพราะอะไร เพราะปรากฏว่าอาหารเหลือทิ้งแบะแบนมากเลยทีเดียวอะแล้วกลายเป็นของที่ไร้ค่าหาประโยชน์มิได้ อยากจะให้พี่น้องของเราเนี่ย วันพระใหญ่ที่คนใส่บาตรเยอะเนี่ยทิ้งต่างว่าโยมจะใส่บาตรคิดเป็นเงินสัก อ่ะคิดเป็นเงินสักห้าร้อยบาท เห็นว่าเป็นวันพระเป็นวันวิสาขบูชาอยากจะทำบุญอย่างเป็นกิจลักษณะ โยมช่วย แบ่งเงินสักหนึ่งร้อยบาททำบุญ วันวิสาขบูชาได้ไหม ส่วนอีกสี่ร้อยบาทเฉลี่ยไปทำบุญวันอื่นที่ไม่ใช่วันวิสาขบูชา เป็นต้นว่าไปใส่บาตรวันที่คนไม่ค่อยใส่กันนะนะ อาตมาเคยแนะนำโยมว่าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้โยมใส่บาตรทุกวันเกิด อย่างอาตมาเกิดวันอังคารเนี่ย อาตมาก็ใส่บาตรจริงๆอาตมาไม่ได้ใส่บาตร ติ้งต่างว่าอาตมาเกิดไม่ใช่ติ้งต่างอาตมาเกิดวันอังคารก็ใส่บาตรทุกวันอังคารโยม ใส่แว่นสีชมพูใส่ใส่เสื้อคลุมเนี่ยเกิดวันไหนอะ วันศุกร์ ก็ใส่บาตรทุกวันศุกร์ โยมอีกคนหนึ่งเกิดวันไหนอะ วันพุธกลางคืนอย่าไปใส่บาตรกลางคืนนะพระไม่ได้รับกลางคืนนะนะก็ใส่บาตรทุกวันพุธก็แล้วกัน เฉลี่ยกันไปแบบนี้พระจะได้ฉันอาหารทุกวัน ถ้าโยมไปใส่บาตรเฉพาะวันวิสาขบูชาเนี่ยเหมือนกับว่าพระจะฉันวันวิสาขบูชาและฉันอีกทีวันพระถัดไปฉันอีกทีโน่นวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา ถ้าพระฉันแบบนั้นเนี่ยก็ว่าไปสิใส่เฉพาะวันวิสาขบูชาและวันสำคัญทางศาสนา โยม จง มีสติ มีปัญญาในการทำบุญใส่บาตรอย่าประเดประดัง เหมือนกับจราจรติดขัด อย่าไปกันในที่ที่คนไปกันเยอะเดี๋ยวจราจรจะติดขัด อาตมาอยากจะให้พี่น้องของเราเนี่ยมีสติปัญญาระงับยับยั้งอย่าใส่บาตรมากในวันที่คนเขาใส่บาตรมากกันอยู่แล้วอะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้อย่างสำคัญในช่วงวันวิสาขบูชาคือขอให้พี่น้องเราอะ คำนึงถึงเรื่องความเกิด คือจริงๆก็คือประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน คือเกิดทางกาย และเกิดทางจิตวิญญาณตลอดจนกระทั่ง คือการดับ สิ้นซึ่งสังขารโดยสิ้นเชิง มีประเด็นหนึ่งซึ่งอาตมาได้ฟังจาก คุณใหม่เสมอจนสุขสำราญเมื่อคืนนี้ เรานั่งรถไปด้วยกันและอาตมาก็จัดรายการวิทยุเกี่ยวกับเรื่องวิสาขบูชาอยู่ คุณใหม่เสมอแสดงความเห็นว่า วัน วิสาขบูชาเป็นวันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแต่ไม่พบเลยทีเดียวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสถ้อยคำใดๆในวันวิสาขบูชาพระพุทธเจ้ามีแต่รู้ เข้าถึงสัมมาสัมโพธิญาณนะนะในวันวิสาขบูชา พระพุทธเจ้ารู้ บรรลุเข้าถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ รู้ในวันวิสาขบูชาจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัส ตามที่รู้ในวันอาสาฬหบูชา ตั้งแต่การโปรดปัญจวัคคีย์ ตามที่พวกเราได้รับรู้ในพุทธประวัติกันแล้วเป็นต้นเพราะนั้นมุมมองหรือแง่คิดของใหม่เสมอจนสุขสำราญเนี่ยอาตมาจึงรับฟังมาประกอบการพิจารณาอย่างน่าฟังเลยทีเดียวอะ ตรัสรู้เนี่ย แปลว่ารู้ตามที่ตรัสแต่ในขณะเดียวกันในวันวิสาขบูชาพระองค์ทรงเข้าถึงความรู้อย่างเต็มร้อยเข้าถึงความเป็นพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นอีกสองเดือนโดยประมาณในวันในวันอาสาฬหบูชา พระองค์ก็ตรัส สั่งสอนธรรมะจนกระทั่งมีพระสงฆ์องค์แรกได้แก่อัญญาโกณฑัญญะ ยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีการดับไปเป็นธรรมดา ในช่วงสุดท้ายเนี่ย อาตมาจะขอจบด้วยบทกวีถวายความเคารพสักการะ บูชานับถือแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขออนุญาตนำบทกวีมากล่าวเพื่อต้อนรับวันวิสาขบูชา สาธุ แทบเท้าเหล่าพุทธะ ด้วยคารวะศรัทธามหาศาล พระผู้รู้พระผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระผู้ผ่านพระผู้พ้นวังวนวัด อันข้าน้อยยังหนักหน่วงด้วยบ่วงบาป ยังมีคราบราคีที่ข้องขัด มีความชอบความชังรุงรังรัด หวังจะตัดให้หลุดเช่นพุทธองค์ จึงภาคเพียรเรียนพุทธไม่หยุดยั้ง โถมพลังตัดโลดโลภโกรธหลง แม้เหนียวหนืดฝืดฝืนกลืนไม่ลง ยังมั่นคงตัดกิเลสด้วยเจตนา เพราะมีองค์พระสัมพุทธพิสุทธิ์ล้ำ เป็นผู้นำแน่วเนื่องอยู่เบื้องหน้า มีจำนวนเท่าเม็ดทรายสายธาราซึ่งนำพาพ้นกิเลสวิเศษแล้ว วิชาพุทธสุดประเสริฐกำเนิดพระ ซึ่งลดละราคินทุกถิ่นแถว ก็พ้นทุกข์สุขสกาวับวาวแวว ก็พราวแพรวพิงเพลิดกำเนิดพระ จงเรียนเถิดเรียนพุทธอย่าหยุดอยู่ เรียนให้รู้ เรียนให้ลุ สาธุสะ เรียนให้ถึงที่สุดโลกุตระ เรียนให้ถึงชัยชนะนิรันดร์เทิน เป็นการถวายความเคารพแด่พระรัตนตรัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา เดี๋ยวอาตมาก็จะเข้ารายการวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด วิทยุมก.กรุงเทพ เชียงใหม่ ขอนแก่น สงขลา และคืนนี้เวลาตีหนึ่งถึงตีห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกคืนไม่มีวันเว้น ตีหนึ่งถึงตีห้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ชื่อรายการเพื่อนพระจันทร์ เจริญธรรม